Lantern Light เหรอ That give a minion stat equal to your tier your tier อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะตัวเอง ไม่ดีหรอกนุ เออ นั่นดิ มันทำให้สงสัยว่าแล้วซีซั่นหน้ามันจะเอาอะไรกลับมา อ่า ถ้าให้เดานะ เอา Anomaly กลับมาอย่างเงี้ยเหรอ ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะมีซีซั่นหนึ่งที่เอาไอ้นั่นกลับมาอ่ะเผลอๆซีซั่นหน้าก็อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ ที่ ใช่ไหม ก็นั่นอ่ะ อ้าว อ๋อ อ๋อ Hero Power แม่งเปลี่ยนจิ้มแล้วได้ Lantern Light ผมจิ้มใส่ตัวไม่ได้ อ๋อ ไอ ซี นะ อ๋อ ไอ ซี เฮ้ย โอ้โห ทำไมมึงต้องให้ แต่ก็นะ เปอร์เซ็นต์แพ้เราน่าจะเยอะแหละ เพราะว่าไอ้ตัวแรกมัน มันตบไม่ตายตก patch หน้าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ทั้ง Hero Power ทั้ง quest ทั้ง buddy อย่างนี้เราก็เลือกตัวที่เกาะเยอะที่สุดเงี้ยล่ะ เพราะว่าทุกตัวเท่าเทียมกัน นี่มันสังคมแห่งความเสมอภาคนี่หว่า At the end of your turn เหรอ เท่าเท่ากับผมขายนี่ปะ ผมขายนี่ ผมใช้นี่แล้วผมกด Hero Power แม่งเลยปะ Do you agree ไหม Do you agree ไหม แล้วทีนี้ผมก็อัพ tier รัวๆ เฮ้ย มันได้ buddy เราไป โอ้ what the fuck ผมลืมคิด โอ้ my god <laughs> มันได้ buddy ตัวละสิบเก้าทองไป เอ้ยกราบขออภัยทุกคนในล็อบบี้ ชิบหายแล้วเพื่อน <laughs> ชิบหายแล้วเพื่อน เออ ผมเสียแปดทองอ่ะ มันเสียทองเดียวอ่ะ มันได้ตัวเดียวผมอ่ะ ยุค Dark Moon นี่ยุคมืด ผมบอกเลย Anomaly คืออะไรล่ะครับ Anomaly คือความผิดปกติครับ มันแปลไทยว่าความผิดปกติ ที่แบบว่าตอนเริ่มเกมมามันจะมีบอกว่าความผิดปกติของเกมนี้เป็นอะไรอ่ะ เออ ที่แบบว่ามีเงื่อนไขอ่ะ ล็อบบี้นี้มี tier เจ็ดประมาณนั้น something like that something like that up to tier seven โอ้อย่างนี้ก็คือทอริมแม่งก็กด up tier ชิบหาย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้ว กดแบบไอ้กดกด buddy ออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเป็นกาลาครอ่ะ ไอ้นี่ก็ดี ไอ้นี่อุ้ยไอ้นี่ก็ดีปะ เราก็จะรวยกันแล้วเงี้ยเราจะยอมเสียไอ้นี่หนึ่งอันแล้วเราก็จะรวยอย่างเงี้ยหรอ ผมก็ซื้อไอ้นี่ แล้วก็ยังไงอะ ผมก็ต้องไปหาไอ้นั่นปะหาโจรสลัดตีกระจายปะ ผมจะ up tier ต่อดีป่าวะ หาโจรสลัดตีกระจายก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ย easy ป่ะ easy ป่ะ เกมนี้มัน easy อะไรขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what do you mean ตบไอตัวหลังสุดได้ปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายเลือดแม่งเยอะ ชิบหายแล้ว หายแล้ว ชิบหายแล้ว อ๋อมันบัฟลานนี่หว่าเท่ากับว่าโอเคชนะ ใส่ใส่ ลาฟาร์มผู้สร้างปาฏิหาริย์โดนโดย แต่ลาฟาร์มก็ดู กดนี่ทีกดนี่ทีป่ะ อ่ะกดนี่ทีกดนี่ที ลงไปดิ ปีศาจเหรอ อุ้ยเทมอาบูก็ดีนะ เทมเอเวอร์ ไม่มีเออแล้วผมก็ถอนมันมาก็ได้นะ อ่าแล้วผมก็จิ้มไอ้นี่ถูกไหม แล้วผมก็บัฟไอ้นี่ต่อ ไอ้นี่ให้กี่ใบให้สี่ใบ สุดจัดประหลัดบอก ไอ้นี่มันจำเป็นต้องใหญ่ขนาดไหมแค่นี้ก็พอแล้วไหม แล้วก็แบ่งไอ้นี่บ้างอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหตบสวย ตบสวยมากหมวยจ๋า อ่าฮะ เหมือนจะ โอ้โอโอ้โอไม่แพ้โอ้โหเป็นไงเป็นไง นี่ปาฏิหาริย์ Untameable The Untameable เอ้ยลาฟาร์มมันก็ยังทำผลงานดีอย่างต่อเนื่องว่ะ ผมก็เป็นคนที่ต้องมีส่วนรับผิดชอบกับการทำผลงานดีของมันใช่ไหม ผมก็ buff ผมก็ buff ก็ buff ผมก็ buff โอเคเดี๋ยวผมซื้อนาร่าผมขายนี่ แล้วก็เดี๋ยวหา triple ในนี่ให้ได้ ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ก็ triple นาร่า triple ในนี่ก็จบแหละ easily done ผมคิด combo นั้นก่อนที่พี่จะพูดผมเก่งกว่าพี่ว่ะ ได้จูนิเบียวเก่งกว่าพี่ พี่ก็เห็นด้วยพี่ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละพี่ก็คิดว่าจูนิเบียวเก่งมาก พี่ภูมิใจในตัวจูนิเบียว ที่จูนิเบียวเก่งมาก เออ อ่ะอย่างนี้ผมก็ฟาร์มเด็ เฮ้ยผมไม่ได้ฟาร์มแล้วโอ้โอ้ โอ้ผมนึกว่าผมจะฟาร์มมันได้ สี่ ถ้าได้ end turn จะโหดเออนั่นน่ะสิ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ ยังดีนะเหลือสิบหก ขายนี่ถูกป่ะซื้อนี่ ไปต่อ ไปต่อ ถ้ามีเกาะก็น่าซื้อนะแต่ว่า ไม่มีเกาะไง Give your other pirate pirate มี one pirate the one and only pirate The one and only เฮ้ยหาครูบอปะ ชิบะ โอ้ ทอนในนี่บัฟ ใช้นี่ใช้นี่ ใช้นี่ ใช้นี่ แล้วก็ ใช้นี่อย่างเงี้ยเหรอ อ้าวมันมีเอ้ามันมีครูบอปรับ stat นี่หว่าแล้วผมทอนในนี่ไปโอ้ my god ผมโง่อีกแล้ว ผมแค่เห็นมันไม่มี elemental เนี่ยเห็นนะมันก็มีอย่างเงี้ยมีเลือดนะ มันก็ต้องมีแบบ นะ มังกรเนี่ย เรียบร้อย รอสร้างปาฏิหาริย์อยู่ เนี่ยถ้าให้เวลามันมันก็ได้แต่ว่ามันก็เหมือนจะไม่อยากได้เวลา มันก็อยากจะโดนสิบห้า อยู่ดีๆก็อยากโดนสิบห้า ดังนั้น ก็ละควรเหรอไอ้นี่อ่ะ ไอ้นี่ก็หนึ่งสองสามสี่เผาห้าเผาก็ได้อยู่ไอ้สี่เผาอย่างนี้ว่ะ ช่างมัน ไอเราก็ทองเยอะซะด้วย ไอเรามันก็ทองเยอะซะด้วยโอ้ยรีบอล สักทีไหมอีกสักทีไหม รู้เรื่อง รู้เหลือง ทอนนาล่าไปด้วยกันเลยนะ นาล่าเดอะรีดีเมอร์ แล้วผมก็ buff ไอ้นี่อ่ะ buff ไอ้นี่อ่ะ buff ไอ้นี่อ่ะ buff ใครดีวะ buff ไอ้นี่ ไอ้นี่มันก็ต้องมีสักหน่อยนะ ผมว่าไอ้นี่พอแล้วแหละสักร้อยหนึ่ง กำลังดีนะไม่ไม่น่าเกลียดมาก บัดดี้มาให้ตั้งแต่ต้นเกมเหรอพี่เออใช่ครับมันโผล่มาตรงนี้ แต่ว่าราคามันแพงมาก ตอนตอนเริ่มมันแล้วแต่ tier สมมติบัดดี้ผมมัน tier สี่ใช่ไหมเริ่มเกมมามันราคาสิบเจ็ดทองอะ แล้วถ้าเราชนะมันจะลดให้สามทองถ้าแพ้มันจะลดสองทอง ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่วะ ผมมองว่ามันควรจะต้องให้คนแพ้เยอะกว่าคนชนะคนแพ้ควรจะลดสามคนชนะควรจะลดแค่สองอะไรเงี้ย ไม่งั้นถ้าสมมติว่าคนชนะเขา เขา snowball ไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็ ก็ยาวเลยปะ ไม่รู้เหมือนกันวะผมก็ไม่รู้ว่ายังไง แบนเก้าสิบนาทีผมที มันก็นานไปนะจูนิเวียล พี่ก็ โอ้ มันนานไปอ่ะพี่ทำพี่ทำจูนิเวียลไม่ลงอ่ะ มันมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงว่ะเอายี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยแล้วกันนะ ผมจะขายใครอ่ะ อืมโล อู้หูเอนซอเซลฟังกัส นายนะก็ตัวใหญ่ได้นะ อู้ซื้อซื้อแล้วกัน <laughs> เห็นอย่างนี้แล้วไม่ซื้อไม่ได้หรอ ซื้อแล้วกัน ผมอยากได้ triple ในนี่อ่ะ มันจะได้มีช่องว่างให้ผมเล่นอ่ะ ถ้าแบบนี้มันไม่มีช่องว่างให้เล่นอ่ะ ไอ้นี่ tier ห้าถูกปะ tier สี่ อาร์ โอ อ่ะ เฮ้ยนี่ไง tier สี่ ปั๊บ ไม่มี อ๋อใช้ใช้ซ้ำไม่ได้ อร่อยซ้ำจำสูตรไม่ได้ มันต้องยังไงดีวะ ไอ้พวกนี้มันดูพึ่งพาไม่ค่อยได้เลยวะ อ่ะบาไปนี่แล้วกัน ไอ้นี่ร้อยหนึ่งก็พอแล้วไหมอ่ะอีกสักหน่อยนะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือจุดที่ผมตัดสินใจไม่ได้ว่าควรจะทำยังไง เพราะว่าเราไม่ได้ Golden Snarling Conductor ไง ร้อยสิบหกร้อยยี่ ผมร้อยยี่พี่ว่าไง ผมร้อยยี่อ้าวมันร้อยยี่สิบสี่แล้วมัน buff จากไหนวะ Whenever you trigger อะ Delato give you minion plus two plus two permanently ด้วย permanently ด้วย โอ้โอ แล้วมัน golden ไออะไรนะ golden ไอนี่ golden <laughs> เอาละเอาละ เอาละ ความชิบหายที่มาในรูปแบบของเพื่อนสนิท โอเค อย่างน้อยก็เสมอวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกิดมาแล้วตัวไม่ใหญ่อะเราอะ ลาก่อนนะเราฟาร์ม เฮ้ยลาก่อนนะทอริมนะเอาแล้วเราฟาร์มอะ โอ้โหเราฟาร์ม ผิดหวังในตัวคุณว่ะ ผมผิดหวังในตัวคุณว่ะทำไมคุณทำได้แค่นี้วะ I have high hope for you นะ เออผม have high hope กับมันจริงนะผมคิดว่ามันจะทำได้ดีกว่านี้ ลาฟาร์มแม่ง น่าผิดหวังมากเลย อุตส่าห์เป็นอะไรนะ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ทำไมมันทำแบบนี้กับผมวะ เนี่ยช่องเนี้ยมันเปิดแล้วนะผมสามารถ ลงไอ้นี่ได้นะถ้าอยากจะลงอ่ะ ผมเจอสัตว์แต่ผมควรจะต้องมีอะไรวะ แน่กวนตีนแล้วล่ะ ตอนไม่ triple นี่ไม่เห็นจะโผล่มาเลยอ่ะ ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริงไม่จริง จริง กูสาเสียหกทองไปซื้อ ไอ้นั่นมาเพื่อนมึงจะโผล่มาทำไมให้กูเสียดายเล่น What the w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 hat the เอ้ยผมเกิดการเรียนรู้แล้วว่าผมต้องบัฟแต่ไอ้นี่ เพราะว่ารู้สึกตัวอื่นแม่งจะเก่งกันเหลือเกิน ทอนไอ้นี่ด้วยอะทอนแม่งไปสามตัวเลยอะ แล้วไอ้นี่ไว้ข้างหน้าหน่อยอย่างเงี้ยเหรอประมาณนี้อะ แล้วพวกนี้อะไม่รู้ว่ะเดี๋ยวค่อยคิด <laughs> บัฟแลนเทอร์ไลท์ไปสิบสี่อัน ไปเลย Base Collector ย่อ โอ้ยแต่มันก็ใหญ่อยู่นะ มันก็ใหญ่อยู่นะ แต่ถ้ามันไม่ถึงร้อยไอ้นี่ก็ได้ตบอีกสองทีถูกไหมมันก็มีสิทธิ์ที่จะชนะอยู่นะ และไอ้นี่เลือดสองร้อยไอ้นี่ก็ฟาร์มนะเอ้าผมไม่แพ้ จี จี ปะ ผมไม่แพ้ปะผมดูอย่างนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่แพ้อะ เฮ้ยเหมือนจะเริ่มแพ้แล้ววะเหมือนจะแพ้วะ เหมือนจะแพ้วะ เหมือนจะแพ้วะ เฮ้ยมันห้าสิบเองผมไหวชิล <laughs> ชิล ผมรู้สึกว่าผมไม่แพ้อะ เพราะว่า Base Collector มันตบสวยไงล่ะ อะ อะไรอะ อะไรอะ แล้วคือตั้งแต่ ตั้งตั้งแต่ผมเล่น Hearthstone Battlegrounds มาผมไม่เคยเล่นลัคคานิชูได้ที่หนึ่งมาก่อนเลย <laughs> เกมนี้คือเกมแรก